จีนล่าสุดครับ มีการแบนนะฮะ Major Institute Invest Investor นะก็คืออย่างนี้ดีกว่า ไม่อนุญาตให้นักลงทุนสถาบันเจ้าใหญ่ๆแล้วกันที่เป็นสถาบันเนี่ยขายสต็อก <laughs> คือเรารู้อยู่แล้วนะว่าเรื่องของการ ของหุ้นจีนเนี่ยโดนเทขายกันอุตลุดเลยนะเงินไหลออกจากตลาดเต็มไปหมดเลยนะครับ แล้วก็ไม่อยากคล้ายๆกับเป็นมาตรการนะแบนนะไม่ให้เจ้าใหญ่ๆขายละนะฮะ selling stock at open and close นะครับจะไม่ยอมให้ขายตอนช่วงเปิดแล้วก็ปิดตลาดนะครับ ถ้าใครขายตอนช่วงเปิดและปิดตลาด พวกชอบ short เนี่ยชอบเล่นกันตลาดเนี่ยโดนนะฮะ อันนี้คือล่าสุดที่ทาง investor investing dot com รายงานมาลองดูกันอีกทีหนึ่งนะสำหรับการแบนของจีนแบบนี้จะได้ผลไหมนะฮะ เหนือสิ่งอื่นใดครับ ตอนนี้วิกฤตอสังหานะครับมันบานปลายไปกระทบ หลายๆส่วนนะแต่ที่ผมเล่าให้ฟังเนี่ยมันก็ไปกระทบอะไร มันไปกระทบกับเมืองเล็กๆซะส่วนใหญ่นะครับ เมืองใหญ่เนี่ยยังพอไปได้นะครับ เมืองเล็กๆเนี่ยขาดรายได้นะครับ ล่าสุดครับทางการจีนนะฮะสั่งตรงจากปักกิ่งเลยครับ มีการ สั่งนะครับให้คำสั่งออกคำสั่งออกไปไปถึงหัวเมืองต่างๆ เมืองเล็กๆ หรือมณฑลเล็กๆเนี่ยหรือเมืองเล็กๆ ว่าต่อไปนี้ครับ ห้าม impose นะครับเอ่อเขาเรียกว่าอะไร ค่า fee ค่าปรับอะไรที่มันแบบ มันเกินจริงนะครับ ไม่ให้ปรับแล้ว alternative method แทนก็คือ เอ่อที่ผ่านมาเนี่ยรัฐบาลท้องถิ่นเนี่ยมีได้รายได้อยู่เอ่อไม่กี่ทางหรอกนะหนึ่งในนั้นคืออสังหา แล้วก็พวกค่าปรับต่างๆนะครับ ปรับพวกเอ่อเดี๋ยวก็ปรับนู่นเดี๋ยวผิดก็ปรับอีกผิดก็ปรับผิดก็ปรับ ถ้าคุณเปิดบริษัทที่จีนเนี่ยคุณจะเข้าใจเรื่องพวกนี้นะฮะคือเดี๋ยวมันผิดก็ปรับปรับมันก็ปรับจริงๆนะปรับแล้วมันก็โต้แย้งอะไรไม่ได้ก็ต้องปรับแล้วปรับเยอะด้วยนะฮะทีนี้มันเข้าแล้วมันก็เข้ารัฐบาลท้องถิ่นก็ค่อนข้างจะมีสตุ้งสตังกันพอสมควรนะครับแต่เพื่อเป็นการรณรงค์ให้กับเขาเรียกว่าอะไร investor นะครับที่แบบจะมาจากเมืองนอกนะฮะคล้ายๆงั้นนะ เอ่อให้มาลงทุนกันมากขึ้นนะครับแต่เขาอาจจะกลัวเรื่องโดนค่าปงค่าปรับอะไรแบบนี้นะครับมีการสั่งการลงไปบอกว่าเฮ้ย ปรับน้อยๆหน่อยนะครับให้ไปหารายได้ทางอื่นแทนนะ alternative method for revenue generate in statement นะฮะประมาณนั้นก็คือไปหารายได้ทางอื่นแทนอย่ามาปงมาปรับอะไรฉันตรงนี้เลยนะฮะเออน่าสนใจ แล้วก็ property slum นะแน่นอนแหละแต่มันก็นำพามาสู่ปัญหาเหมือนกันนะเพราะว่ารัฐบาลท้องถิ่นเนี่ยปกติก็รายได้ได้ได้รายได้เนี่ยจากพวกอสังหาอยู่นะครับเช่นสมมุติเรามีที่รัฐบาลท้องถิ่นมีที่แล้วก็อ่ะอนุญาตให้สร้างตึกตรงนี้ได้เลยนะก็สร้างขึ้นมาหนึ่งอันได้เลยรู้ไหมที่จีนเนี่ยเวลาเขาอนุญาตให้สร้างตึกเนี่ยบางทีเขาให้สร้างถนนให้ด้วยนะ สมมติไม่มีตังค์นะแต่ว่าไอ้บริษัทนั้นมันรวยมากนะบอกอยากทำใช่ไหมอ่ะสร้างถนนตรงนี้เลย ถ้าสร้างถนนตรงนี้เดี๋ยวเราให้ที่ตรงนั้นเพิ่มไปอะไรแบบเนี้ยมันก็จะมี มีการยื่นหมูยื่นแมวกันแบบนี้นะบริษัทที่เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรดีอะผู้รับเหมาหรือบริษัทอสังหาใหญ่ๆเนี่ยเขาก็นิยมมาลงทุนนะอ๋อเหรอให้สร้างถนนตรงนี้แล้วได้ที่เพิ่มตรงนี้เหรอเอานะฮะก็สร้างถนนให้ได้ที่เพิ่มได้ที่เพิ่มก็สร้างตึกเพิ่มอะไรแบบนี้นะฮะมันก็เป็นวัฏจักรแบบนี้ไปเอ่อทาง ตัวหัวเมืองเองก็ได้ถนนใหม่มาใช้นะครับได้เก็บนู่นเก็บนี่อะไรก็ว่าไปนะมันก็จะมี facility เข้ามาในเมือง แต่ไอ้ท่าแบบนี้เนี่ยมันจะไม่มีละเพราะว่า อสังหาเนี่ยมันแตกนะฮะแล้วก็คนที่จะมาพัฒนาเนี่ยมันก็ไม่ค่อยมีตังค์สักเท่าไหร่ละอืมเพราะฉะนั้นก็ต้องดูกันต่อไปว่าเขาจะไปหารายได้ทางไหนในรายงานเนี่ยเขาบอกให้ไปหาหารายได้ทางอื่นแทนนะแต่ว่าเขาไม่ได้บอกว่าต้องไปหาทางไหนนะอ่ะโอเคประมาณนี้